ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ลุงเถียนก็มานาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยามเย็นนะครับผมกลับจากตลาดมาก็มา มาดูนามาเยี่ยมนาว่า ตอนนี้ข้าวของเราจะ ออกรวงพร้อมกันหรือยังครับ ครับฝากด้วยครับก่อนติดตามคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ เรามารับชมคลิปกันได้เลยครับนี่นาของเรานะครับ วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็มันเย็นแล้วครับ กลับจากตลาดมาก็ มาดูข้าวครับ เรามารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ครับโอเคครับเพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะครับตอนนี้ข้าวของเราก็ พร้อมกันหมดแล้วครับออกรวงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วครับ ออกเต็มไปหมดครับ แต่ข้าวพันธุ์นี้กขแปดสิบห้านะครับใบของเขาจะเยอะ รวงเขาก็จะอยู่ใต้ใบนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ เป็นน้ำนมหรือยัง นี่ครับ สวยมากครับตอนนี้ โอ้โห รวงยาวครับ นี่ครับเม็ดยาวรวงยาว ครับเป็นน้ำนมแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้อายุเขาก็ได้อยู่ประมาณแปดสิบเจ็ดวันครับวันที่สิบสองนี้ก็จะได้เก้าสิบวันนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ดูนะครับ สวยจริงๆนะครับ สมบูรณ์มากครับตอนนี้สุดยอดแล้วครับข้าวพันธุ์กขแปดสิบห้าดูครับ รวงเขาจะยาวนะครับซ่อนอยู่ใต้ใบ นี่ครับ อายุเขาได้อยู่แปดสิบ แปดสิบเจ็ดวันนะครับอีกสามวันสองวันเอ่อสามวัน สามสี่วันเขาจะได้สามเดือนนะครับวันที่สิบสองเนี่ย จะได้สามเดือนนะครับเก้าสิบวัน ตอนนี้กำลังเป็นน้ำนมอยู่ครับ นี่ครับ ออกพร้อมกันหมดแล้วครับตอนนี้ นี่ครับที่นาของเรา สุดยอดจริงๆนะครับข้าวพันธุ์นี้กข แปดสิบห้าครับ รวงยาวเม็ดยาว น้ำหนักดีมากครับ ปีที่แล้วได้ไร่ ตันกว่านะครับตันห้า สุดยอดจริงๆนะครับปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะครับถ้าเวลาเก็บเกี่ยว ผมก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชมกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกรวงพร้อมกันหมดแล้วครับเต็มทุ่งหมดเลยครับ เขียวไปหมดเลยครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นยามแลงบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีมากครับ ตะวันเพิ่งจะลับฟ้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ จะมืดจะค่ำแล้ว ก็ผมมาแวะดูนา รวงเขายาวจริงๆนะครับตอนนี้มีน้ำนมแล้วครับ เขากำลังเริ่มผลิตแป้ง อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณร้อย ยี่สิบวัน เพราะว่าเขาจะทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ทำเมล็ดพันธุ์ก็ได้นานหน่อยนะครับถ้า ถ้าทั่วไปก็ประมาณร้อยสิบวันนะครับข้าวพันธุ์นี้ เพื่อนๆดูนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาบ้านเราก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ข้าวของเรานะครับ ตอนนี้ก็ออกรวงเต็มไปหมด เขาเพิ่งทำเอ่อเป็นน้ำนมนะครับกำลังผลิตแป้งนะครับ ออกพร้อมกันหมดแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> โทษนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป ให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปหน้านะครับ